โอ้โหบรรยากาศ เราถึงไหนแล้วอังอันนี้
สวยนะ อยู่ระหว่างทางไปเขื่อน ก็อีกประมาณสัก10 โลกว่าๆก็ถึงแล้วเขื่อนบางลาง มีหมอกด้วย ตอนนี้ หมอกคลุ้งเลยข้างหน้า อากาศดีเนาะ
หลังจากจบทริป ปั่นไปเกาะปีนังก็ถือว่าเป็นการซ้อม
ซ้อมคู่ครั้งแรก แต่มี่ซ้อมเดี่ยวนั้นประจำอยู่แล้วตั้งแต่กลับมาก็ซ้อมคนเดียวตลอด เป็นการเยียวยาจิตใจ อันนี้คือพูดถึงตัวเองนะ ไม่ได้ไปที่ไหนก็ ซ้อมที่บ้านแล้วกันซ้อมเรื่อยๆให้ร่างกายพร้อมจริงๆแล้วก็อาจจะไปซ้ำอีกรอบหนึ่งที่นู่นอินชาอัลลอฮ์ ครับ
แต่รูทไม่ธรรมดาสนามซ้อมพี่แก โอ้ ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ
มีอีกเยอะเลยอันนี้แค่เส้นเดียวที่เรามานะเส้นแรก ยังมีอีกอย่างน้อยก็อีก 5-6 เส้นอ่ะ ประมาณนี้มีทั้งเรียบมีทั้งเขาอันนี้เอาง่ายๆก่อนตามสภาพร่างกายนะไม่อยากจะฝืนอ่ะ เอาแบบ basic ตามที่เรา ไหวอ่ะไม่อยากจะฝืนอะไรมากเพราะว่าเราก็ไม่ใช่วัยรุ่นนะ ไม่อยากฝืนกลัวเจ็บแล้วไม่ได้ไป ก็มันเราได้บทเรียนแล้ว
ต้องไต่ต้องไต่ ต้องไต่
ใช่ ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ
ต้องไต่ต้องไต่ซ้อมก็ต้องไต่
ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
ก้าวกระโดดไม่ดี
เพราะว่าก้าวกระโดดเราก็ได้บทเรียนนะ กระโดดปุ๊บสรุปไม่ได้ไปเลยคือ ได้แค่ซ้อมอ่ะพอวันจริงก็ไม่ได้ไปคือแบบเจ็บปวด ไม่เอาแล้วแบบนั้น
เดี๋ยวอังไปก่อนมีรถสวน
ได้ สวนทุเรียนเอาให้ดูเลยครับ อันนี้คือ
สวนอัง
ไม่ใช่นะของเพื่อนเขาของใครไม่รู้ชาวบ้าน ดูอย่างนี้นะ เหมือนไม่เยอะ เก็บเกี่ยวทีเป็นล้าน อันนี้เรื่องจริง
ไม่เยอะกี่ต้นอ่ะ
ก็ประมาณหลักร้อยต้นแหละ
100ต้น
แต่ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ ไม่ต้องถึงแบบเป็น10 ไร่อ่ะ ไม่ถึง10 ไร่ก็ได้หลักล้าน ตอนนี้ ทุเรียนมันราคาดีไง สมัยเราเด็กๆอ่ะเขาโค่นทุเรียนแล้วก็ปลูก ยางพารากันเพราะว่าราคาทุเรียน
อืม
ตอนนี้ก็ไม่แน่อาจจะโค่น ยางพาราปลูกทุเรียนต่อนี่ก็ไม่รู้ แต่ตัวเองไม่มีสวน ก็เลยไม่รู้
หมู่บ้านอะไรเนี่ยอังตอนนี้เราอยู่หมู่บ้าน
น่าจะ
บ้านตืออะ เขตของอะไรนะ
อำเภอ บานังสตา ในอำเภอบานังสตา
โอ้
ก็คือตอนนี้เราลัดเลาะริม แม่น้ำปัตตานีซึ่ง ต้นน้ำก็จะมาจาก ข้างบน จากเขื่อนบางลาง แล้วก็ ที่เขื่อนบางลางเองก็จะมี อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เป็น น้ำที่มาจาก
อีกไกลไหมถึงบางลาง
ประมาณ10 กว่าโล ข้างหน้า ไม่ไกล ต้นน้ำก็มาจากอาราบาลาแหละ แล้วก็สุดปลายทางก็ที่อ่าวปัตตานี น้ำ จากแม่น้ำนี่ก็จะไปลง ที่ ทะเลที่ สะพานปลาปัตตานี
โอ้สวยสวย อ่ะไหลไหล
ไปเลย
บรรยากาศทางไปเขื่อนบางลางครับ วันนี้อากาศโคตรดีอัลฮัมดุลิลละห์ ไม่ร้อนไม่หนาว แดดอ่อนๆ โอ้สงสัยต้องหาไม้เซลฟี่แล้วแหละ แขนไม่ไหวละ เรายังขาดอีก2สนามที่ยังไม่ได้เก็บ ยะลาเบตงก็ยังไม่ได้เก็บ ในแพลนที่ว่าเราตั้งใจว่าจะเก็บก็ ขัดข้องอะนะวันนั้น
อังเก็บแล้วยะลาลังตา
ครึ่งทางได้ไหมยะลาลังตา
ก็ประมาณ 30% อ่ะ1/3 อ่ะ
แล้วก็มี เกาะบีนังไป ปาดังเบซา
อืม
ก็ยังไม่ได้เก็บ อุบิเหตุนิดหน่อย
ไม่เป็นไร
พี่น้องเราป่วย
ซ้ำรอบหน้า คือถ้าเก็บนี่มันไม่ใช่แค่205นะ เกือบ400ไหมอ่ะ
ใช่
เออ400 โลอ่ะ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
กับครั้งแรกมันก็ดูเกินไปนะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยเรื่องเวลา มันต้องให้เวลาเยอะกว่านี้ น่าจะได้มั้ง นี่ไม่เห็นนะ
หลังจากปั่นมารู้สึกว่าตัวเองได้อะไรจากการปั่น
อ๋อได้อะไรจากการปั่นใช่ไหม คือเราปั่นเป็นทีมเหมือนนะ ก็ได้เห็นมุมมองการ ช่วยเหลือกันอ่ะ ก็ได้เห็นมุมมองการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ ดีเบตกันนิดๆแล้วก็จบที่ข้อสรุป
อืม นะ
จบกันที่ข้อสรุปได้ คือถ้ามีข้อสรุปก็จบกันลงอ่ะ
ชีวิต
แล้วก็ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า วางแผนระยะสั้นกลางยาวได้หมด แล้วก็ได้ข้อคิด เวลาเจอปัญหาแต่ละปัญหา
สรุปได้หลายอย่าง
ใช่
แล้ว
ก็สนิทขึ้น สนิทมากขึ้น กับทีมปั่นที่ว่าไปด้วยกันนะ เหมือนอาร์มี่นั้น ก็ไม่ได้สนิทตั้งแต่ก่อนปั่นใช่ไหม ยอก็เผยนะว่ายอกังวลเหมือนกันว่า ไม่มีอังคนหนึ่งเนี่ย จะปั่นได้ไหมกับสองคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่พอมันได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน มันก็ เหมือน shortcut อะเวลาให้มันสนิทได้เร็วขึ้น
อืม น่าถ่ายสรุปนะ ได้ถ่ายหรือยังทีมปั่นสองคนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันถ่าย
ไม่ถ่ายแบบทางการเลยตั้งกล้องอ่ะ
หรือยัง
บ้านอาทิตย์ก็ได้
อ๋อแบบทางการอะยัง
ใช่ ถ่ายสรุปไว้ สามคนทีมปั่น
ถึงแล้วครับ เขื่อนบางลาง
จ้า เป็น เราว่ายน้ำ แวะ ก็วนกลับอีกเส้นทางหนึ่ง ก็ทำเวลาได้ตามที่คาดไว้ก็ประมาณชั่วโมงนึง จากบ้านมา ประมาณ20 โลชั่วโมงนึงก็ถือว่าทำเวลาดีอยู่นะ
ใช่ใช่ เพลิน บรรยากาศดีด้วย
ขนาดปั่นเรื่อยๆอยู่เกือบ20 โล ก็ไปกลับประมาณสักตีกลมๆก็40
นี่เราอยู่หน้าเขื่อนใช่ไหมอัง ขึ้นทางไหนอัง
ก็เรื่องก็ได้แต่ว่า
อ๋อนี่ทางขึ้นใช่ไหม
เออใช่
เอาไว้ให้เราแข็งแรงก่อนนี้
ใช่ ตอนนี้ยังไม่แข็งแรง
ตอนนี้ขับมาถึงบริเวณหน้าเขื่อนบางลางแล้ว
ไปจอดจักรยานตรงนี้เดี๋ยวไปถ่ายรูป
ก็นี่คือบริเวณ ที่เราจะแวะถ่ายรูป ก็คือบริเวณ สะพานหน้าเขื่อนบางลาง อันดินละ บรรยากาศ โอ้สวยสวย สะพานอะไรเขาเรียกที่นี่
สะพาน
มีชื่อไหม
ไม่รู้ว่าสะพานอะไรแต่ว่า มันจะข้ามระหว่างฝั่ง บันนังสตาไปยังฝั่ง สันติพวกจุฬาภรณ์7จุฬาภรณ์9สันติ2สันติ1ก็จะทางนี้ ก็ไอ้ตรงที่เราเห็นตรงนั้นนะนี่เป็นที่ที่เขา ปั่นไฟฟ้า กับพลังงานน้ำ
อาคารขาวๆน่ะ
ใช่ ตรงนั้นแหละ แล้วก็น้ำก็จะแบ่งเป็นสองสาย ไอ้เส้นหนึ่งก็จะเป็นสปิลเวย์ข้างบนอ่ะซึ่งตรงนั้นวิวจะสวยใช้ได้เลย ตรงนั้นก็จะเป็น ที่เขาระบายน้ำเวลาน้ำหลากน้ำเยอะๆเป็นประตูสำรองอ่ะสปิลเวย์ ระบายน้ำแต่ไอ้นี่ก็คือ ช่องทางหลักที่เขาปล่อยน้ำแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าตรงนี้
ใช่ที่เขา กระโดด จับปลาบึกไหมที่นี่อ๋อ
ใช่ตรงนี้เลย ก็เวลาน้ำหลากใช่ไหมฤดูน้ำท่วมอ่ะ น้ำที่ปล่อยจากสปิลเวย์นั้นมันจะมีพวกปลาบึกอะไร อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็เวลาเขาปล่อยน้ำอ่ะ <coughs> ปลาบึกก็จะ หลุดลอดมาทางช่องตรงนั้น ทีนี้ ความสูงมันอ่ะจากข้างบนตรงที่เขาปล่อยน้ำกับโขดหินด้านล่างอ่ะ มันก็สูงประมาณนึงอ่ะ ก็ทำให้ปลาพวกนั้นก็กระแทกโดนหิน ทำให้ปลาก็ได้รับบาดเจ็บทีนี้พอปลาบาดเจ็บมันก็แบบร่อแร่มันก็ลอยมาตามน้ำตรงเนี้ย
อืม
ชาวบ้านก็จะมารอที่สะพานตรงนี้แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือสะพานตรงข้างหน้านั้น แต่นั้นก็เป็นสะพานอันเล็กๆแต่ว่าหลักๆคือตรงนี้ ก็พอเห็นปลาลอยลงมาใช่ไหมก็ ชาวบ้านก็จะรีบโดดลง
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะใส่ชูชีพนี่แหละแต่ว่ามันจะมีบางคนที่ไม่ได้ใส่ชูชีพก็มี
อืม
เขาที่แบบคนที่แบบเก่งๆหน่อย
อืม
แต่ก็แล้วก็อันตรายแหละ น้ำอะแรงมากเลย ชื่อถ้าลมแบบ
นี่ขนาดน้ำไม่ได้หลากนะ
ไม่ดูเดี๋ยวมีถ่ายตรงนั้นคือลมอ่ะพัดขนาดไหนดูที่เสาอ่ะ ลมดีมากเลยเช้านี้
แล้วนี่ไปไหนนี่เส้นนี้ น้ำ
น้ำสายนี้ก็จะไป ลงผ่านเนี่ยอำเภอบันนังสตาโคปินัง เข้าเมืองยะลาแล้วก็ไปทางแม่ลานโซนปัตตานีแล้วยาวไปถึงนู่นแหละ
อืม
สะพานปลาปัตตานีก็จะลงอ่าวตรงนั้น นี่คือต้นน้ำของที่เขาเรียกว่าแม่น้ำปัตตานีนี่คือต้นน้ำอยู่ที่นี่ แล้วก็น้ำก็จะมาจากฝั่งนู้นป่าฮาลาบาลาก็ส่วนหนึ่งอาจจะคาบเกี่ยวระหว่างชายแดนมาเลด้วย ก็น้ำก็จะไหลมารวมกันแล้วก็ไหลลงมา บ้านเรามีอะไรสวยๆงามๆเยอะแยะเยอะแยะหมด